หลอกกันได้ <laughs> โอเคครับ ขอสัมภาษณ์ท่านรองประธานหน่อยนะ
ครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห แค่เริ่มก็หลงแล้วครับ
บอกนัดไว้6 โมงตอนนี้ก็
พอดีเป๊ะ ผมตรงต่อเวลา <laughs>
ตรงต่อเวลา กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับช่อง N&N Biker Thailand กันเช่นเคยนะฮะ สำหรับวันนี้เราจะเดินทางไปลพบุรีกันนะครับท่านผู้ชม ส่วน จะไปทำอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็ ออก จากบ้านเป็นเวลา ตี 3นะครับ ตี 3:19 นาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปรอเพื่อนสมาชิก ที่ เซเว่นกันดีกว่านะ โอเคครับไปกันเลยครับ ใครมาเล่นน้ำแถวนี้เนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยมาเล่นน้ำกันซะแล้วนะฮะ <laughs>
7ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรา แวะกินกาแฟเซเว่นก่อนนะทุกคน รอเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ
เด็กไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เราเจอตรงสี่แยกนี่หว่าตรงที่มาขับรถอ่ะที่แปดอ่ะบางนา
เขาไปด้วยไหมน่ะ
แล้วเนี่ยที่ผมไปเจอกันตรงบางนา
โอเคครับทุกคนเนี่ยเพื่อนสมาชิกเรามี ท่านประธานกลุ่มสายชิวใช่ไหมกับอีกคันนี้พี่อะไรนะ โอเคพี่หนึ่งนะฮะ
ไม่ต้องรีบนะพี่ไปเรื่อยๆเลยครับ
ไปเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ วังน้อยกันทีเดียวนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วังน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ต้องไปหาปั๊มปตท.จอดรอเพื่อนสมาชิกอีกนะฮะไม่แน่ใจว่ามาเพิ่มอีกกี่คันนะครับ เดี๋ยวขี่หาปั๊มก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ 4:00 กับอีก29 นาทีนะก็ไม่ได้ขี่เร็วนะครับ วิ่งมา 80-90 นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกตามไม่ทันนะ ทางก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแวะปตท.ข้างหน้านะครับ เราก็น่าจะจอดแถวปั๊มนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องแวะเข้าห้องน้ำกันนะผมรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว
ช้ามากเลยเราอ่ะ มาก
ทำไมดูรถเขามีแต่คันเอี่ยมๆเนี่ยแล้วดูรถเราสิ <laughs> เขอะเลยนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนสมาชิกอีกก่อนนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ระหว่างรอนะฮะระหว่างรอเพื่อนสมาชิกเราก็อยู่ที่ปั๊มปตท.แถวแถววังน้อยนะครับ จอดรอเพื่อนๆสมาชิกอยู่นะฮะ ผมยังไม่แน่ใจว่า จะมาอีกกี่คันนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ กัน3คันนะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนสมาชิกมาสมทบอีกนะครับ หลอกกันได้ <laughs> โอเคครับขอสัมภาษณ์ท่านรองประธานหน่อยนะ
ครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โหแค่เริ่มก็หลงแล้วครับ
บอกนัดไว้6 โมงตอนนี้ก็
พอดีเป๊ะ ผมตรงต่อเวลา <laughs> ผมตรงต่อเวลาครับผม
ตรงต่อเวลา
ไม่ครับท่านไม่ได้ตรงต่อเวลาเลย ท่านเลทไปประมาณสัก2 ชั่วโมงได้นะ
เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ผมละ
อันนี้เรารีวิวรถดีกว่า
คันหนึ่ง
อันนี้มีอะไรไปบ้าง
เอาเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็รวมสมาชิกครบแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะฮะเนี่ยก็มีZ300 1คันแล้วก็ CB 150 1คันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อำเภอ ท่าหลวงนะฮะ <coughs> ตอนนี้ก็เนี่ย6 โมงกับอีก19 นาทีนะครับ เราก็จะวิ่งเรื่อยๆชิวๆนะฮะออกเดินทางกันเลยนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอท่าหลวงจังหวัด ลพบุรีนะครับผม วันนี้เราจะไป ทำบุญกันนะฮะคือ จุดประสงค์ก็คือรวบรวมเงินทุนกันนะครับคนละเล็กละน้อยนะ เพื่อร่วมสมทบทุนกับทางโรงเรียนทรัพย์ราชบำรุง เหมือนไปสร้างสนามเด็กเล่นเนี่ยนะครับ โอเคครับ เดินทางกันเลยฮะยาวๆครับผม วันนี้พี่สานะครับZ300นะ นำเป็นคนนำทางนะครับ เราก็จะเป็นผู้ตามนะฮะ ใน ตอนเช้านี้เรานำมาแล้วนะ เช้านี้อากาศดีครับทุกคน ตรงนี้มีหมอกบางๆนะครับ ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะ โอ้ยแดดสองตา พอดีเลยนะครับ ตรงหน้าเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ นี่ภูเขาอยู่ตรงหน้าเราเลยครับ สวยครับสวย บรรยากาศดีครับ สูดอากาศได้เต็มปอดดีนะครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นนะฮะต้นไม้เยอะแบบนี้ผมชอบนะ อากาศเย็นมากเลยครับทุกคน โหสวยมากเลย ข้างหน้านี้โอเคเลยครับ วิวภูเขาเนี่ยอยู่แต่ในเมืองกรุงนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอป่าเจอเขาเท่าไหร่นะครับ สวยครับสวย ดูท่านประธาน กลุ่มสายชิวนี่รู้สึกว่าไม่น่าจะกล้าเล่นโค้งอะนะ <laughs> จะหลับหรือเปล่าท่าน โอเคขึ้นนำก่อนนะ เจอโค้งนี่เห็นเบาตลอดเลยนะก็ดีครับ เน้นการขับขี่ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ว้าว ดูนั่นดิทุกคน โอ้ย จะลงทาง ตอนนั้นอุโมงค์ต้นไม้นะตรงไป สวยอ่ะทุกคน แหมเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่น ตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะฮะ สวยครับสวยตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลย จอดไหมจอดไหมโอเคจอดนะครับผม <laughs> โอเคเราได้ถ่ายรูปแล้ว
อุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้สายนี้ เอาเร็วเร็วเร็วรถมา รถมาเหยียบเข้า
ตรงนี้เนี่ยนะครับทุกคนเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับบรรยากาศดีนะสวยด้วยนะครับถ่ายรูปมานะครับ แต่ว่าต้องมันอันตรายนะมันเป็นโค้งแล้วก็รถบรรทุกวิ่ง ส่วนใหญ่รถจะใช้ความเร็วนะครับต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็จะจอดอยู่แป๊บหนึ่ง โอเคครับได้เวลาเดินทางกันต่อนะฮะ โอเคครับทุกคนเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ ทางก็น่าจะประมาณนี้อีกประมาณสัก10 กิโลนะครับ ทางคดเคี้ยวนะครับแต่สวยนะทุกคน บอกเลยถ้ามาช่วงนี้นะครับไม่ผิดหวัง สองข้างทางก็จะเป็นภูเขานะฮะ แต่รถบรรทุกเยอะนะครับทุกคนเส้นนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ท่านผู้ชมดูตรงนู้นดิ อย่างสวยอะครับ มาไม่เสียเที่ยวเลยนะฮะถือว่าเรามาทำบุญแล้วก็ได้ ชมวิวระหว่างทางด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็น่าจะเป็น ไร่อ้อยหรือเปล่า หรือไร่ข้าวโพดนะฮะ ก็จะมี ไร่มันสำปะหลังด้วยนะครับ ขี่กันยาวๆเลยครับทุกคนชมบรรยากาศนะฮะ และแล้ว ตรงนี้คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นสันเขื่อนหรือเปล่านะ โค้งเยอะนะครับทุกคน ปิดนะฮะทุกคน อดขึ้นเลย โอเคครับไปกันต่อเลยนะฮะ อ๋ออ่างเก็บน้ำมวกเหล็กตรงนี้นี่เอง ขึ้นไปก็น่าจะสวยนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าเขาจะปิดนะครับ สวยดีนะครับทุกคน แต่น้ำไม่เยอะนะครับ เหมือนน้ำแห้งหรือเปล่านะ เขาทำเป็นถนนเลาะบริเวณอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ แต่ว่าโค้งเยอะนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาแวะถ่ายรูปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะฮะมุ่งหน้าสู่โรงเรียนทรัพย์ราชบำรุงนะครับ ไม่น่าจะเกิน9 โมงนะฮะน่าจะถึง คราวนี้ก็ขี่ไปเรื่อยครับ เจอที่ไหนสวยก็ แวะถ่ายรูปนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน แดดเริ่มแรงนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยว มาเลาะดูมาขับ เลียบ บริเวณอ่างเก็บน้ำดูนะครับดูว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้เราต้องไป ปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ขอตัวขี่รถก่อนนะฮะทุกคน เอาไว้ติดตามชมกันคลิปหน้านะครับ มาเจอกันตอนต่อไปครับผม